สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับลูกชายคนเล็ก น้องอินทัศของเราเองนี่นะครับมาในชุดอะไรเนี่ยอินทัศใส่ชุดอะไรมาลูก แหมหล่อเฟียวเลยนะเนี่ยนะ หล่อเกิน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องไอรินแอนอินทัศ YouTube นะครับ มาลูกมาเร็ว วันนี้พี่ไอรินไปโรงเรียนอยู่กับน้องอินทัศรูปหล่อรูปหล่อ นะลูกนะ ทำไมหนูแต่งตัวหล่อจังเลยครับวันนี้ หล่อมากเลยอ่ะ ไปลูกเดินเล่นดีกว่าไปเร็ว ไปเดินเล่นเดินเล่นครับเดินเล่นครับ ตึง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 จะตะตึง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 ช้าตึงตึงช้า เด็กน้อย2 ขวบของพ่อ ทันมาเร็วทันมาเร็ว เสียงเครื่องบินเหรอ หาลูกชายเสียงเครื่องบินเหรอครับ ไปเร็ว ไปเดินเล่นในร่มดีกว่าลูกไปในสวนเร็ว ไปเดินเล่นในสวนกันดีกว่าลูกไปเร็วไปลูกชายคนหล่อเร็วไป ลูกชายคนหล่ออย่าไปเล่นนะน้ำเห็นน้ำไหมนะ ว้ายน้ำทัดเร็วๆไปเร็วๆน้ำเปียกนะน้ำเปียกนะโอเคป่ะ ไปเร็วไม่ยอมหลับยอมนอนวันนี้ลูกชายเนี่ย เดี๋ยวพ่อวินจะต้องไปรับน้องไอรินที่โรงเรียนแล้วนะครับบ่าย 2 กว่าๆนะครับวันนี้น้องอินทัศน์ยังไม่ยอมนอนกลางวันเลย ไปลูกไปนอนกันดีกว่าเร็ว หรือว่าจะเดินต่อ ถ้าจะเดินก็ไปเดินในร่มสิ แหน่มีขยับขยับขยับโยกโยกกันแน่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 
Wow.
อินทัศน์อยากกลับบ้านใช่ไหมลูกเนี่ย สงสัยจะอยากกลับบ้านครับวันนี้ยังไม่ได้นอนกลางวันเดี๋ยวถ้ายังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดใจกดติดตามช่องไอรินแอนอินทัช YouTube ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปลูกทางไงก็กลับบ้าน ถ้าหนูไม่เล่นก็ต้องกลับบ้านนะ บ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย